60 ครับ ข้อใดมีบทบาทมากที่สุดในการดึงน้ำไปเลี้ยงยอดไม้ของต้นไม้ใหญ่เคครับแรงดึงของน้ำนะครับระหว่างการลำเลียงน้ำเนี่ยที่น่าสนใจก็มี 3 แรงครับ อันแรกครับมาดูที่รากก่อนที่รากเนี่ยครับมันจะมีแรงดันรากครับก็คือเป็นแรงนะครับที่ได้จากการออสโมซิสครับน้ำจากดินเนี่ยเข้าสู่รากนะครับโอเคไหมอันนี้ก็เป็นแรงอย่างหนึ่งนะครับแรงดันรากนะ ถัดขึ้นมาครับบริเวณลำต้นเนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่าแรง capillary ครับแรง capillary เนี่ยครับก็คือตามชื่อเลยครับด้วยความที่ท่อไซเลมเนี่ยครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กมากๆนะครับท่อไซเลมก็คือท่อลำเลียงน้ำใช่ไหมของพืชนะมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กมากครับเล็กเหมือนกับหลอด capillary เลยครับทำให้มันมีคุณสมบัตินะครับในการดึงโมเลกุลน้ำเนี่ยให้ยาวต่อเนื่องกันเป็นสายได้ครับโอเคนะครับทำให้โมเลกุลน้ำเนี่ยครับสามารถเกาะกันแน่นแล้วไหลต่อเนื่องกันนะครับเป็นสายตามท่อไซเลมได้ครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยสามารถลำเลียงน้ำไปได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดช่วงนะครับอันนี้เป็นผลจากแรง capillary นะ ต่อมาครับแรงอีกอย่างนะครับก็พบได้ที่ด้านบนสุดตรงนี้ครับพบที่ใบนะก็คือแรงดึงจากการคายน้ำครับที่ใบเนี่ยมันมีการคายน้ำใช่ไหมแล้วการคายน้ำนะครับเป็นการดึงโมเลกุลน้ำออกจากต้นไม้ครับแล้วก็ต้องมีการดึงโมเลกุลน้ำนะครับมาชดเชยจากจุดที่ดึงออกไปอีกครับการที่มีการชดเชยไปเรื่อยอย่างนี้ครับมันส่งผลให้เกิดการออกแรงดึงนะครับดึงน้ำนะครับจากส่วนต่างๆของต้นไม้เนี่ยขึ้นมาที่ใบครับโอเคไหมจากการชดเชยตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของแรงดึงจากการคายน้ำนะครับโอเคนะ ทีนี้ครับข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าอันไหนครับที่มีบทบาทมากสุดในการดึงน้ำไปเลี้ยงยอดไม้นะครับไปเลี้ยงยอดไม้ครับเราลองดูครับตรงยอดมันเนี่ยมันก็มีใบใช่ไหมแล้วใบเนี่ยก็มีกระบวนการคายน้ำนะครับดังนั้นการดึงน้ำไปเลี้ยงยอดใบเนี่ยครับตัวที่มีบทบาทมากสุดเนี่ยก็ควรจะเป็นแรงดึงจากการคายน้ำนะโอเคนะครับตรงนี้ตรงไปตรงมาเลยครับในเมื่อที่ยอดเนี่ยครับมันมีกระบวนการคายน้ำอยู่และกระบวนการคายน้ำเนี่ยมันทำให้เกิดแรงดึงจากการคายน้ำนะครับดังนั้นตัวที่ส่งผลครับหรือว่ามีอิทธิพลเนี่ยทำให้สามารถดึงน้ำนะครับขึ้นไปสู่ยอดได้นะครับก็ต้องเป็นแรงดึงจากการคายน้ำเลยนะโอเคนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อ2ครับ อันนี้นะครับข้อ2คือแรงดึงจากการคายน้ำนะข้อ1คือแรงดันรากนะครับส่วนข้อ3เนี่ยคือแรง capillary นะโอเคนะครับดังนั้นก็จำไว้นะครับโดยบทบาทสำคัญแล้วเนี่ยกลไกการลำเลียงน้ำนะครับส่วนใหญ่แล้วได้รับอิทธิพลหลักครับมาจากแรงดึงจากการคายน้ำนะตรงนี้ก็จำเอาไว้นะครับ